เกต กูมีคำถาม คือ ไม่มึงเหี้ยมึงเปลี่ยนได้ไหมเพื่อความสบายใจของเราทั้งสองคนดังนั้นเปลี่ยนใหม่ซะ
อ่ะว่าไง
อันนี้คือเปลี่ยนแล้ว
อันนี้คือเปลี่ยนแล้ว
อืมเกือบดี
เออว่าไงว่าไง
เราจะ ตีกันเองหรือเราจะเป็นคู่หูคู่ฮาคู่ซ่าใน Double Up
เรื่องอะไรบุดได้หมดอะ
อ่ะงั้นเราไปเป็นคู่หูกันดีกว่า
ชิวๆอะ โอเค
ไป
เก็บลาย
ตอนแรกกูมี 3,100 ไม่ใช่เหรอแต้ม
เก็บดู
กูมี 3,100ไม่ใช่เหรอทำไมเหลือ3,078วะ
<laughs> กูไม่รู้
เฮ้ย กูดักนี่กูไม่ตัดต่อได้ไหม แบบปล่อยดองคลิปต่ออะแบบดองอีกสัก2-3 เดือนแล้วค่อยลงอีกรอบนึงอะไรเงี้ย
ซ้ำซ้ำสองสามเดือนเลย
เอออีกสัก2-3 เดือนแล้วก็ ลงอีก ค่อยลงก็ได้อีก2-3 เดือนค่อยลงทีนึงอะไรเงี้ย เอาแบบให้ช่องล้างไปก่อนแล้วก็ลงเงี้ยให้มันแบบเงียบกริบ เอาให้คนดูจำไม่ได้เลยว่าเคย
เหี้ย
subscribe ช่องนี้อยู่
เออ เออ
แต้ม500มาไงอ่ะเฮ้ยกูรู้แล้วกูต้องทำยังไง
เห็นที่กูส่งไปให้อะ
กูรู้แล้วกูต้องทำไง
อะไรวะอะไรวะ
แชร์ลงกลุ่มแข่ง Valorant ไง
ไงวะไงวะ
คลิป ฝากช่องครับ ช่องครับ ฝากช่องครับ
เขาเล่น Valorant เราอะไร
เออกูเล่นเกมผีอะแต่กูจะแชร์ลง
เก็บผีเหี้ย
ทำไมอ่ะ เฮ้ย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 
แล้วกู
เฮ้ยเฮ้ยแบรนด์ของดีจังอะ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 เอาหยิบแล้วอะไม่รู้อะแล้วมึงหยิบอะไรอะมึงหยิบอะไรเดี๋ยว
เออ เออ เออ
มึงบอกกูทีมึงไม่ได้ค้างเอ้ยโอเคมาแล้วไม่
ไม่ได้ค้างไม่ได้ค้างมองอยู่
อ๋อมองอยู่ใช่ป่ะมองอยู่ใช่ป่ะ
ว่า เอาอะไรดี
อ๋อ
กูไม่รู้ว่าจะเอาอะไรเลยกูสตันไปเยอะเลย
เชี่ยไข่27 turn จะอยู่ถึงไหมเนี่ย โอ้โห เล่นซะใหญ่เลยพะคุณ กูจะอยู่ถึงไหมเนี่ยเขียนกูเล่นพาวเสน่ห์นะเพื่อนเผื่อไม่รู้
อันนี้ขาย นะ โอเคได้
มึงเล่นอะไรเทคโนเคมีใช่ไหม
ใช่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 
ใช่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 
เรามีไลฟ์อยู่ดูเรามีไลฟ์อยู่ดูอ้ออ้อคิดว่าดิสอ่า
เชี่ยอะไรวะ เราเหลาอะไรของมึง เขียนยังไงกับวอลวิก3 ดาวที่ของฟูวะ
เล่นดิรออะไรอ่ะ
โอ้ยเชี่ยวอลวิกของโง่ไปหน่อยวะ
เสร็จแล้วก็ เออไหน
นั่นอะวอลวิกได้เข็มขัดเลือดอะ
ไหน อืม ไม่เอา
มันต้องไม่เอาอยู่แล้ว
งั้นเอา
อยากได้มานาอะ
ก็ได้นี่ก็ได้นา หัวนาก็ได้หัวนาก็ได้
อ่ะโอเคโอเคเอานาไปเอานาไป งั้นเดี๋ยวกูขอเข็มผ้าคลุมแล้วกันผ้าคลุมผ้าคลุม
อ่าโอเคโอเคโอเค
ตอนแรกยาวเข็มขัดเลือดอะดูจากทรงแม่งวิ่งตรงดิ่งไปสองคนนั้นไม่น่าทันแล้วล่ะ ปณิพานแน่วแน่มาก
ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ยังไงได้
อุ้ยพระคุมกับมานาเพื่อนเอาอะไร
เออ เออ
เออ
เอา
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 คุมมานาเหรอเอาพระคุมมาพระคุมมา
เออ เอาไปพระคุมจัดไป เฮ้ยมันมีคนเล่นทหารรับจ้างใช่ปะ กูดึงมิดฟอร์จูนไว้
ไม่น่า
Fun begins.
ก่อน
ปึ๊บแล้วก็อุ้ยเนี่ย
เขตให้กูเอาให้กูหยิบเซ็กมาให้ไหม
เออ
หยิบมา
ทำสองดาวส่งมาก็ได้
เออเดี๋ยวหยิบไว้ก่อนแล้วกัน
ตาหน้าก็ ขึ้น
นี่นี่นี่เคลียร์คนอย่างไวบอกเลย อีนี่แน่มาแล้วเขตกูมาหามึงแล้ว อีเหลือเยอะด้วยกูบอกเลยเหลือเยอะด้วย อีผจญเพลิงคนไฟลุกแล้ววะ
ไม่จะเอาไปตัวไปแทนเห็นไหมกูมี
อ๋อ
เซเคนเซเคนซีเคน
เซเคน เซเคน
มันชื่ออะไร
เพื่ออ่านยังไง เซเคน
ซีเคนน่ะ ไฮโดรเคน
ฮาโดเคน นี่แน่โอ้ยแกงแพง
อะไร
เฮ้ยเลียวน่า เขียนมึงดูมึงดูในบอร์ดกูดิมึงดูในบอร์ดกูดิมึงดูในบอร์ดกูดิ
อะไรอะไร อะไรอ่ะ
กู
เอาเดินไปเดินไปเดิน
ไม่ได้ของนะแต่กูได้ตัวล้วนเลย
เออ ไอตัวล้วน
เออแก๊งแพงกู 2 ดาวได้เลยเนี่ย
อ่ะโอ้โห
<laughs> แล้วกูบอกเลยว่ากู ครบเซตละ กูครบเซตละ
โคตรตัดกำลังอ่ะ ชิ้นส่วนจู่โจมมา
แน่นอนมันต้องเอาให้สุดดิวะ
อ่า
เดี๋ยวมันมีคนเล่นมอร์กาน่าวะ
ปึ๊บ
มีคนเล่นไอ้นี่วะองค์กรวะไอ้พวก เสริมคงเสริมแกงสองแสงมีไหม เฮ้ยมีคนเล่นเซนน่าดังนั้นดึงเลย
Kill me? Get in line.
ทำไมชาติชั่วสารเลวอย่างงี้วะ
บอกใคร
บอกกูเองเนี่ยห้อยเขียดทำไมใส่ไททันรีโซฟอ่ะ
ก็ต้องใส่ป่ะวะ
อ๋อบอกอ๋ออยากให้มันเป็นกึ่งแทงเลยใช่ปะ
ไม่ใช่กึ่งแท้งก็แต่เป็น damage จ๋าเลยอ่ะ
แล้วเมจจ๋าไม่ใช่ใส่อันนี้ดิ
เฮ้ยนี่ไง damage จ๋าที่มันเก่งมาก
อีกอีกอันนึงมึงจะใส่กุนซูถูกไหมดูทรงนั้นน่ะ
ใช่
โอเค
เออใช่ meta เดิมไง
เขตเพื่อนมันมาอีกแล้ว
เหงา กำลังไปสามสองหนึ่งอ่าฮะ
โอ้โห โอ้โห ไอ้ทันตัด
กูมาแล้วกูมาเพื่อแบกฉันไปชนะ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 
ชนะเหรอ
มึงว่ามันไหวเหรอวะ
ชนะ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 
มันเหลือเยอะไปอ่ะมึงว่ามันไหวเหรอเฮ้ยเชี่ยหมามันโกงเกิน
เฮ้ย หมาโกงมากหมาโกงมากกันซีเอ้ยกันมันใส่ควิกซิเวอร์กันซีซี ไอ้เหี้ยนั่นหยุดไม่ได้
กูบอกว่าชนะมึง เชื่อกูอ่ะฮะ
เชื่อ
10-2อ่ะไม่รู้จักเหรอ
เชื่อแล้วเชื่อเอ้ยตะหลิวเขตต้องการตะหลิวเขตอยากได้ตะหลิวมากกูอยากได้ตะหลิวสุดๆแต่เราที่หนึ่ง
ไอ้บ้าจะเร็ว งั้นกูขอ
ใช่กูไม่เคยเอาหรอกของ
โอ้โหไปเฮ้ยยัง
วันนี้
ต่อไปเพลงอื่น
วันนี้ซ้อมมันเนี่ย
ฮะซ้อมไหมเหรอ
ไม่
วันนี้ซ้อมมันเนี่ย
ไม่
ไม่
วันนี้ซ้อมมันเนี่ย
ไม่ไม่ไม่
ไม่ไม่ไม่
ไม่
วันนี้ซ้อมมันเนี่ย
ไม่ไม่
ไม่
วันนี้ซ้อมมันเนี่ย
ไม่ไม่
ไม่ไม่ไม่
ไม่
ไม่
ไม่ไม่
ไม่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 
ไม่
วันนี้ซ้อมมันเนี่ย
ไม่
ไม่ไม่
ไม่ไม่
วันนี้ซ้อมมันเนี่ย
ไม่ไม่
ไม่ไม่ไม่
วันนี้ซ้อมมันเนี่ย
ไม่ไม่
วันนี้ซ้อมมันเนี่ย
ไม่
ซ้อม
ซ้อม
TFT
ซ้อมมึงอ่ะ
เออเกิดความกากไอ้เหี้ย
อะไรคืออะไร นี่
เกดมึงต้องมาแล้วนะเหี้ยนี่มันเถื่อนมากเลยนะ
ลอง
ตัวเหรอปากตัวเหรอ
เกดเหี้ยนี่มันเถื่อนมากเกด
รอก่อน
เกด
รอก่อนกูชนะ
เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้เขตเร็วกว่านี้
รอ
เร็วกว่านี้เขต ไม่ต้องเร็วแล้วต้องเร็วแล้วต้องเร็วกว่านี้
กูรีบอยู่อย่าเพิ่ง
เขตกูตาย
อย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตาย
รีบแม่ง ตายมึงไหวเหรอชายมึงไม่ดูอ่ะมึงไหวเหรอ
ไม่เป็นไรกูมั่นใจในเพื่อนกูว่าเพื่อนกูกลับมาแบกได้
ได้
รออยู่นะรออยู่นะรออยู่นะ นี่ไงนี่ไงเห็นไหมเห็นไหม มันมาแล้วมันมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
ได้สาม สอง
ผมขอสักประมาณ5 คำให้เพื่อนทีมของคุณนะฮะ
เขตมึงเอาต่ออยู่เดี๋ยวกูเอาเซริโอเคปะ
โอเคได้
โอเคได้
ว่ามันจะเหลือไหม มันจะเหลือไหม
ไอ้เหี้ยนี่มึงเอาไปสองรอบแล้วนะไอ้มิสกี กูขอเซ
เตียงเรียงลงไปในตัวที่สอง
เอางี้เดี๋ยวกูขอเข็มขัดเลือดกูขอเข็ม เอางี้ เอาตีฟโกแม่งไรไอ้เหี้ย
คิดว่าเจ๋งมากป่ะฮะดีแน่เหี้ย
จริงมึงน่ากลัวงั้นออกไปก่อน
วายกูลดเกาะเวทนะวายกูลดเกาะเวท เจ๋งอ่ะเจ๋งอ่ะ นี่แหละที่ทำไมปั่นไม่มีดูดเลือดหรอกนะ
<laughs> ไม่มีดูดเลือดหรอก
กูมีฟื้นฟู อ่ะ
เกต
เมก
เกต
เมก
ถ้าจะมาต้องรีบแล้วนะเพื่อน
ถ้าจะมาต้องรีบมาแล้วนะ
ไม่ถ้ามึงจะมามึงต้องรีบแล้วล่ะ
มึงอ่ะต้องรีบ
เกต เกต
เมก เมก
<laughs>
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตาหน้าก็ชนะละ
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาตาได้ชนะใช่ปะเฮ้ยใครสะ เอามาป่วนดีปะ ให้มันได้ท้าดวล
เอ อ เออ
กูว่าได้อยู่นะ
เออ
โอ้โหมันเอาไปเรียบร้อยแล้วไอ้เหี้ย
เราเอาอะไรอ่ะ
แต่ไม่รู้
นี่แล้วกันนี่แล้วกันนี่แล้วกัน
เอานี่อังกูเอานี่เอานี่นี่
เออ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  มาก็งั้นแหละไม่ได้ใช้หรอก
อืมยังไงก็แพ้
มีใครสะ
เออมันมีใครสะ ตัวอะไรมีวะตัวไหนได้วะ
กูเนี่ยมีใครสะ
เฮ้ยใช่เหรอส่งมาได้ปะส่งมาได้ปะ
กูเนี่ย
ส่งมาได้ปะ
ฮะได้เด็กได้เด็ก
ส่งมาได้ปะ ส่งมาได้ปะ
เอาอะไรเอาอะไรเอานี้เลยปะเอานี้มาเอานี้มา
เอาน้ำมาเลยเอาน้ำมาเลยก็ได้เอาน้ำมาเลยก็ได้เออส่งมาส่งมาเร็ว
เออเออ
ส่งมาส่งมาเออ
เออได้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 
อันแหละ กูแล้วกูจะแทนตัวอะไรวะเนี่ย นี่เดี๋ยวละ
เฮ้ยจะ
เฮ้ยชิบหายแล้วกู
นาที
ลืมย้ายเฮีย ลืมยกไอ้เฮียนี่
บินขึ้นสู่ความเบิกว่าอ่ะ อ๋ออ๋อ
เก็บ
ไป ไป
รีบได้แค่ไหน เอาไม่ต้องรีบก็ได้ชนะละชนะละชนะแล้วไม่เป็นไรเพื่อนมันตาย
รีบได้ภายใน อ้าวเอาชนะแล้วชนะแล้วเอาชนะแล้ว
เออชนะละชนะละชนะละไม่เป็นไรชนะละชนะละชนะแล้วชนะละ
เอาชนะคู่เลย
We are the champion my friend
We are the champion ไม่เพลิน เอาไม่ได้ใช้ในโกะ
เออว่ะ เหี้ยพลังของความสามัคคีเป็นไงล่ะฝั่งนู้นต้องร้องไห้แล้วเนี่ยแหละเขาเรียกความสามัคคี <laughs> สามัคคีคือพังไง เกือบพังแล้วล่ะถ้าไข่ไม่แตกอ่ะ
เดี๋ยวกูมาเดี๋ยวกูมา
โอเค